แฟนคลับช่อง 3 วันนี้รายการแฟนคลับช่อง 3 พามารู้จักกับเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงฮันแน่ พูดมาขนาดนี้ก็รู้กันแล้วใช่ไหมว่าคือใคร สาวคนนี้ก็คือแอนทองประสม ที่ได้ฝากผลงานผ่านหน้าจอทีวีไว้เยอะแยะมากมาย นอกจากนั้นความสามารถของแอนทองประสม ยังได้รับการการันตีจากรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม ในภาพยนตร์เรื่อง The Letter จดหมาย
ต้นครับ
ฝากข้อความไว้หลังเสียงสัญญาณนะคะ
ฝากข้อความไว้หลังเสียงสัญญาณนะครับ ดิวค่ะ ต้นครับ ฝากข้อความไว้หลังเสียงสัญญาณนะครับ เฮ้ย
แอนทองประสมได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในวงการบันเทิง จนตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นผู้จัดละครในบริษัททองเอนเตอร์เทนเมนต์ละครเรื่องแรกคือเรื่องปัญญาชนก้นครัวที่ได้พระนางคู่ขวัญอย่างหมากและคิมเบอร์รี่มาร่วมงานกันอีกครั้ง นอกจากจะทำงานเบื้องหลังแล้ว แอนก็ยังไม่ทิ้งงานเบื้องหน้านะจ๊ะ เพราะตอนนี้กำลังถ่ายทำละครเรื่อง อย่าลืมฉันที่ประกบคู่กับติ๊กเจษฎาพร โอ้โห สมเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงจริง ๆ เลย ใครอยากติดตามผลงานอื่น ๆ ของแอนทองประสม ก็สามารถไป follow กันได้ที่ IG @AnneThong หรือ www.annthong.com